สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันมากินข้าวนำกันค่ะพี่น้องมื้อนี้ค่ะ นึ่งปลาแล้วก็น้ำจิ้มสามรสแซ่บๆเลยค่ะ อันนี้ก็แคบหมูค่ะนี่ค่ะ ที่ทำวันนี้ชิ้นใหญ่มากนี่ค่ะนำเสนอชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ วันนี้ค่ะ มากินกับค่ะพี่น้องเพิ่งเฮ็ดเมื่อแลงนี่แหละค่ะถ่ายออกคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องหิวข้าวหลายมามามากินนำกันพวก ปลาตัวใหญ่พวกพี่น้อง ปลาตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ มาเด้อค่ะมากินนำกัน ไอ้พวกคำบันเอาไว้นี่ก่อน ขิงขิงขิงกินกับปลา โอ้ยเผ็ดดีค่ะพี่น้อง ขิงอะ แซ่บแซ่บเลยค่ะเนี่ยมาเด้อค่ะ มากินนำกันแซ่บๆนำกันค่ะ หมูกะกรอบดีดีค่ะพี่น้องนะ สุดยอดเลยค่ะ แคบหมูวันนี้สุดยอดครูคำพันธ์ขอนำเสนอนี่ค่ะ ทำวันนี้นะคะ ตอนเย็นเนี่ย ครูคำพันธ์หั่นชิ้นหมูเองใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ ลงคลิปให้กับ FC ดูแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ มาเลยค่ะพี่น้องมากินนำกันเด้อค่ะ ครูฤทธิ์กัน หิวข้าวหลายค่ะมื้อนี้ ได้มาเฮ็ดกับข้าวค่ำเพราะว่าอัน ครูฤทธิ์ ไปซื้ออาหารให้แมวค่ะ ก็เลยได้มากินข้าวค่ำ มาเด้อค่ะมากินนำกัน ถั่วลิสงทอดก็มีค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพ มากินนำกันเด้อค่ะ ไอ้อันนี้แห้งแซ่บมื้อเนี่ยค่ะกรอบ ขออนุญาตได้ค่ะเด้อ น้ำจิ้มคนละถ้วยกับครูเรียกมื้อนะ เอาครูเรียกเอา เอาจับมาค่ะ แคบหมูอร่อยอร่อย นี่ค่ะแคบหมูอร่อยอร่อย ตัวสุดยอดเราเลยค่ะ มาค่ะ ใส่น้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้ม สุดยอดเลยเด้อค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มฉ่ำๆ ปลาตัวใหญ่ๆ พี่น้อง บ่ได้กินปลาหลายมื้อแล้ว วันนี้จัดเมนูปลา ครับผม ลูกก็ฮ้องแล้ว เขาอยากเข้ามาหาแม่ มาเด้อค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีตุลากันครับผม วันนี้ได้นึ่งปลา นึ่งปลาแล้วก็น้ำจิ้มสามรสของครูพันธุ์ แล้วก็แคบหมูครับ แคบหมูครูพันธุ์ทำตัวนี้
เป็นไงวันนี้
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยมากค่ะ ห่อ พี่น้อง ห่อปลา เอาเลยกูเรียก เอาเลย กินสองคนนี่แหละ ห่อก็ได้ ปลาห่อผักพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะ คำใหญ่ๆ เด้อ ก้อยขี้แซ่บ นี่ ใส่ขิงนะ มีขิงพร้อมด้วยค่ะ เผ็ด แต่อร่อย อร่อยมากพี่ลึก ต้องกินอันนี้ด้วย มันๆ ขิงพี่เล็ก ขิงสด อร่อย แซ่บค่ะ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน แซ่บเบิดเท่านั้น รสจัดจ้านค่ะพี่น้อง เดี๋ยว ลูกสายหลาห้อง เขาอยากเข้ามาหาแม่ โอ้พี่น้อง ห่อไหมนะ เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง กินคำใหญ่เข้าไปคำนึงโล่งเลย เผ็ดแต่แซ่บ สะใจเลยค่ะ ออกหูเลยค่ะพี่น้อง กินพริกบ้างไหนนะ กินพริกผสมกับขิง แซ่บ แซ่บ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  ซีซาซีซาแล้ว รสแซ่บ จัดจ้าน แซ่บค่ะ ขอบอก โอเค ยุงเด้อค่ะ ยุงมันยังบ่ตาย เผ็ดเผ็ดเผ็ด นึ่งปลา อาหารเพื่อสุขภาพ วันนี้อาหารเพื่อสุขภาพ พ่วงด้วยแคบหมู นี่ค่ะ เฮ็ดวังแหลงนะคะพี่น้องแซ่บ รีดบ่เผ็ดเลยค่ะ รีดลองเบิ่งคิงบ่ กินบ่คิงอะ
กินเนาะแต่กิน
เผ็ดไหม
เผ็ด
เผ็ดค่ะเผ็ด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  ปลาตัวใหญ่ค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่ถึกใจ ตัวใหญ่ใหญ่ สด ปลาสดๆ ไปซื้อมาจากตลาดค่ะ นู่นแหละค่ะโคคาน ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง คำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะที่มาให้กำลังใจครูพันธุ์ครูพันธุ์ก็ มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะจัดทำช่อง 4 ประเด็นหลักนะคะพี่น้อง ประเด็นแรกก็คือถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทยให้กับ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จะได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ คุณพ่อครูพันธุ์ตุลากันค่ะ ตอนนี้ครูพันธุ์ก็ไม่ได้กลับบ้านก็ ยังไม่ได้ ไป ถ่ายทำวิดีโอของคุณพ่อ ถ้า FC อยากจะดูคลิปคุณพ่อง่ามสานตะกร้าก็ ไปย้อนดูค่ะ คลิปเก่าๆ คลิปก่อนหน้านั้นนะคะครูพันธุ์ลงไว้เยอะ เยอะมากทุกขั้นตอนของการจักสานตะกร้าของคุณพ่อ เพราะว่าคุณพ่อง่ามชมชื่นก็ต้องการที่จะ ถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กับรุ่นลูกรุ่นหลาน จะได้มี งานมีอาชีพมีรายได้ สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ แล้วก็ประเด็นที่3ก็คือวิถีพอเพียงค่ะ วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวคำพันธุ์ตุลากันการพอมีพออยู่พอกิน มาคำพันธุ์ก็ทำไร่ทำนาเหมือนกันค่ะ เติบโตมาจากคุณพ่อคุณแม่ที่ทำอาชีพเกษตรกร เพราะนั้นครูพันธ์จึงมีแนวคิดว่าทุกอาชีพที่เป็นอาชีพสุจริตครูพันธ์ยกย่องนับถือเลยค่ะ ถือว่ามีเกียรติทุกอาชีพเลยค่ะ ทุกอาชีพที่สุจริตถือว่าท่านมีเกียรติมีศักดิ์ศรีค่ะ เท่าเทียมกันหมดแล้วค่ะ ไม่ว่าอาชีพใดนะคะที่เป็นอาชีพสุจริตครูพันธ์ก็ยกย่องนับถือ ก็ทำไร่ทำนาทำสวนครูพันธ์ก็ออกคลิปเกี่ยวกับตั้งแต่เดือน ตุลาพฤศจิกาค่ะพี่น้องตั้งแต่พฤศจิกายนครูพันธ์ได้เริ่มทำคลิปที่ว่าเริ่มต้นทำคลิปนะคะ จริงๆจังๆนะคะ ประมาณพฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็มาดูถ่ายเกี่ยวกับ การเกี่ยวข้าวพอดีเนาะพี่ฤทธิ์เนาะ ช่วงนั้นนะคะก็ ที่ครูคำพันธ์เริ่มทำอ่ะ ก็คือเป็นหน้าเกี่ยวข้าวครูคำพันธ์ก็ ถ่ายทำให้กับ FC ดูอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ เกี่ยวกับการทำไร่ทำนาทำสวน เก็บผักปลูกผักเลี้ยงวัว เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ไข่ ปลูกพืช ปลูกผลไม้ ที่เป็นครอบครัวครูพันธ์นะคะปลูกมันสำปะหลังครูพันธ์ก็เฮ็ดให้ไร่มันสำปะหลังเลยค่ะพี่น้อง ช่วงเสาร์อาทิตย์ช่วงว่างครูพันธ์ก็ที่ไปดาหญ้ามันสำปะหลัง ก็มีสวนมันมีนามีไร่คือจัง ชาวบ้านเพิ่นนี่แหละค่ะพี่น้องก็ได้ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนคือกัน เพราะครูพันธ์ก็ เป็นลูกชาวไร่ชาวนาค่ะพี่น้องเป็นคนสามัญนี่แหละ ชาวไร่ชาวนา เพราะนั้นครูพันธ์ก็เคารพเกียรติศักดิ์ศรีทุกคนเลยค่ะ ทุกท่านเลยที่เข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งก็คือน้องแมว เพราะว่ามี FC หลายท่านที่ชอบน้องแมวครูพันธ์ก็ เลี้ยงน้องแมว7ตัวค่ะ เลี้ยงมา2 ปี ปีนี้จะเข้าปีที่3แล้วค่ะ คือรักเหมือนลูกเลยค่ะ ดูแลเขาอย่างดีเลยค่ะ เรื่องอาหารเรื่องอะไรต่างๆ ความสะอาด ทุกอย่างค่ะ ดูแลเพราะว่าเราทำด้วยใจ ใจเมตตากรุณาต่อสัตว์ ทีนี้ก็จะได้ถ่ายทำให้กับ FC ได้ดูทุกวันนะคะ มี4ประเด็นค่ะ ประเด็นหลักของช่อง ก็สืบ ถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทยส่งเสริมการใช้ภาษาไทยรักภาษาไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง แล้วก็ของคุณพ่อง่ามก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาไทยค่ะ สืบสานภูมิปัญญาไทย แล้วก็วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ก็จะสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมความซื่อสัตย์ความ ประหยัดอดออม กตัญญูกตเวทีก็ จะถ่ายคลิปเกี่ยวกับพาคุณพ่อไปหาหมออันนั้นก็คือชีวิตประจำวันของคุณครูอำพันธ์ช่วงที่ปิดภาคเรียนนะคะก็มีเวลาก็ได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ ความกตัญญูกตเวทีนะคะ เป็นสมบัติของคนดีแล้วก็ทำให้เราเจริญก้าวหน้า เราไม่ลืมพระคุณบิดามารดา คุณมารดาไอ้คุณญาติพี่น้องพี่สาวพี่เขยต่างๆ ที่เลี้ยงดูครูพันธ์แล้วก็ส่งเสียครูพันธ์แล้วเรียนนะคะครูพันธ์ ซาบซึ้งในพระคุณเลยค่ะ แล้วก็คุณสามีคุณสำริดตุลากันนะคะถ้าไม่มีสามีก็ คงจะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะร่วมด้วยช่วยกันทุกคนเลยค่ะ เพราะนั้นก็สำนึกในพระคุณความกตัญญูค่ะ เราต้องมาที่หนึ่ง นะคะ แล้วก็ดูแลเด็กนักเรียนให้ดีที่สุด ก็ต้องขอบคุณหลายๆค่ะ คุมพันจะกินข้าวบ่ค่อยหลายเด้อค่ะพี่น้องกินแป๊บแป๊บแป๊บกินไหวอยู่แต่ว่าหาก กินได้น้อยนึงก็อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง กินข้าวบ่ได้หลายคือครูฤทธิ์ครูฤทธิ์เนี่ยที่กินข้าวได้หลาย เนี่ย กินข้าวบ่เครื่องจานก็ที่อิ่มแล้วค่ะครูคำพันธ์นะ ก็ต้องขอบคุณ FC หลายๆเด้อค่ะเด้อที่เพิ่นเข้ามาแล้วก็เพิ่นบอกให้ครูพันธ์เว้าภาษาถิ่นนำครูพันธ์จัดให้เด้อค่ะ ช่องครูก็จะเป็นภาษาถิ่นด้วยภาษาไทยด้วย เป็นสองประเด็นสองภาษาเลยค่ะ ก็ต้องขออนุญาตด้วยค่ะเด้อ อิ่มอิ่มแล้วติ อิ่มแล้วค่ะ พี่เด็กก็อิ่มแล้วขอบคุณหลายๆแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ